ว้าว กิจกรรมใหม่ แจกอีโมจิฟรีถาวรยกเซิร์ฟโคตรเท่เลย อัปเดตใหม่ล่าสุด เปลี่ยนมังกรเล็กกลายเป็นผีเสื้อน้อย และอัปเดตใหม่หลายๆอย่าง ที่สำคัญ skin นี้ของน้องแครี Celica กำลังจะมีร่างใหม่เข้ามา เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ด้วย ก่อนที่จะไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
และในที่สุดในวันนี้นะ กิจกรรมใหม่ก็เข้ามาไม่พอยังมี skin ใหม่เข้ามาของน้องลัมเบอร์ skin นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อว่า skin คอเมลทาวนะฮะหรือว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าใจกลางของไอ Meltdown ก็คือ melt คือการหลอมเหลวหลอมละลายอะทุกคน น่าจะประมาณนั้นนั่นเองนะฮะเล่นคำนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะฮะ ไปจัดกันได้เป็นการปลดล็อก Valor Pass season กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนะฮะ นี่ก็จะมี skin เหล่านี้นะฮะ เริ่มต้นที่ราคา 549 คูปองนะฮะ จะได้ เขาเรียกอะไรวะ ได้รับเลเวลไปเลยทันทีนะฮะ 20 เลเวล พร้อมกับได้ค่าผลงานเนี่ย 30 เลเวลนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าสถานะเนี่ยสถานะจะกลายเป็น Prime ตลอดทั้งซีซั่นก็คือ มันจะมี skin แล้วก็มีฮีโร่พิเศษนะฮะให้เราเล่นนะฮะ อย่าลืมนะ ถ้าใครที่ซื้อกันก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้รับไบรท์นะไปเล่นกันเลยนะครับ ส่วนน้องอีชาน่าจะอยู่ที่เลเวล 60 นั่นเองนะฮะ ที่เช่าแจกเช่าแค่ 7 วันนะทุกคน ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นของตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เริ่มที่เลเวลเริ่มต้นนะฮะ น่าจะมีเอฟเฟกต์ skill หรือเปล่ามาที่ขนาดนี้เนี่ยสำหรับกิจกรรมใหม่นะฮะด้านขวาล่างเนี่ยกล่อง skin สุด rare เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเริ่มต้นที่ 5 คูปอง เป็นการเปิดเพื่อลุ้นรับหรือว่าการสุ่มนั่นเองนะฮะซึ่งการสุ่มนี้เนี่ยเราสามารถสุ่มเพื่อเอาถุงมือหรือว่าไม่ใช่ถุงมือดิเป็นอุปกรณ์หน้ากากของตัว skin ไอตัวคิวเลนนะฮะ Imperial ตัวนี้ด้วยนะครับนี่และที่สำคัญอย่าลืมนะมันมีของเกลืออยู่ด้วยนะทุกคนถ้าสุ่มไม่ดีสุ่มยังไงผิดพลาดเนี่ยเอาเกลือไปแดกซะ แบบนั้นนี่เองอีกหนึ่งกล่องก็คือกล่องสุ่ม skin พิเศษสุด rare นะฮะเริ่มต้นที่ 25 คูปองก็เหมือนกล่องเมื่อกี้เนี่ยแต่ความที่มันแพงกว่าและมันมีดีกว่าก็คือเราจะไม่ได้ของเกลือนะฮะซึ่งสาเหตุที่พี่ปักบอกว่าไม่ได้ของเกลือคือมันจะได้รับเหรียญสุด rare แทนนะฮะก็คือเหรียญพวกนี้เนี่ยสามารถนำมาแลก skin หรือว่าแลกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ได้แหละในหน้าร้านค้าแลกของรางวัลนั่นเองนะฮะอีกทั้งนะฮะยังมีกล่องแพ็ค skin สุด rare ที่ราคา 59 คูปองนะฮะกล่องนี้เนี่ยซื้อปุ๊บ 59 คูปองเราก็จะได้กล่อง skin สุด rare แบบพิเศษไปทันทีนะครับพิเศษ 4 ชิ้นเลยทุกคนก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าซื้อกล่อง 25 คูปอง 4 ชิ้นเนี่ยมันก็จะใช้เป็นเท่าไหร่วะ100 คูปองใช่ไหมแต่ว่าลดเหลือ 59 คูปองนั่นเองนะครับประมาณนั้นแหละนี่คือหน้าต่างการแลกของรางวัลนะฮะก็ดูกันเอาเองนะฮะว่าใช้ชิ้นส่วนเท่าไหร่สำหรับ skin สุด rare เหรียญนะเอามาแลกอะทุกคนถามว่าใช้เหรียญเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเริ่มต้นของเกมนะฮะแล้วก็เข้ามาที่เท่าอะไรทุย <laughs> เข้ามาที่มุมขวาบนนะฮะจะขึ้นชื่อคำว่าหน้ารวมกิจกรรมเข้ามาจะเจอกิจกรรมเป็นสื่อแนวแห่งความสำเร็จเจนะฮะ <laughs> หน้านี้เนี่ยจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาในวันที่ 27 วันนี้ก็คือกิจกรรมโรงเรียน ROV นั่นเองนะฮะจะให้เราเล่นเพื่อแลกไอเทมจากเหรียญโรงเรียนนั่นเองนะฮะเริ่มต้นเนี่ยให้เรากดมาด้านล่างตรงนี้เลยที่มันขึ้นว่าทำภารกิจรับเหรียญโรงเรียน ROV 2022 นะฮะคือมันจะมีการล็อกอินประจำวันนะฮะแล้วก็จำนวนการเข้าโหมด 5v5 หรือว่าจัดอันดับโดยที่เราไม่ต้องชนะนะแค่เราเข้าไปเราก็จะได้รับเหรียญโรงเรียนเหรียญนี้นะฮะซึ่งเหรียญเนี่ยใช้อะไรได้เยอะแยะมากมายแต่อย่าลืมนะกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้วัน 27 ที่พี่ปักอัดคลิปวันแรกจนถึงวันที่ 9 เดือนหน้าเท่านั้นนะครับขึ้นมาด้านบนไต่ลำดับนะฮะเหรียญนี้ครบ 10 เหรียญเนี่ยเราจะได้รับอีโมจิวัดปะล่าไปเลยนะฮะถาวรนะฮะถึง 1 อันและที่สำคัญนะฮะเราจะต้องใช้ 10 เหรียญเราน่าจะล็อกอินประมาณ 5 วันนะทุกคนแค่เข้าทำ2กิจกรรมแรกก็ครบแล้วใช่ไหมฮะทุกคนซึ่งไอตัวอีโมจิเนี่ยได้รับถาวรนะฮะและเป็นอีโมจิใหม่ด้วยนะครับโคตรเท่เลยใหม่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนี้วัดประหลาดนี่เป็นเพลงของ 4EVE หรือเปล่าแต่จำไม่ได้ขึ้นมาด้านบนนะฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะยังมีการแจกบัตรป้องกันดาวน์ลดหรือว่าดาวน์ลดไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือบัตรนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้รับเนี่ยมันจะเหลือเวลา 7 วันมีผลใช้ในปัจจุบันเท่านั้นก็คือเมื่อมันเปลี่ยนซีซั่นเนี่ยบัตรมันใช้อายุไม่ได้แล้วนะครับขึ้นมาสูงเหนือหัวสูงสุดเลยก็คือการแลกตัวทั้ง อีโมจิวัดประหลาดแล้วก็เป็นตัวหีบชี skin ชิ้นส่วนพิเศษนะทุกคนซึ่งไอ้นี่ของเกลือนะฮะพี่ป้าขอบังคับว่าอย่ามาแลกเลยทุกคนไอของเกลือแบบนี้เนี่ยอีโมจิวัดประหลาดเนี่ยยกเว้นเราเหลือเหรียญโรงเรียนอยู่เยอะเราก็อาจเอามาแลกเพื่อไปขายเป็นเหรียญเพื่อรอซื้อฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะฮะไอ้นี่แชมเปี้ยนนี้นะฮะเราสามารถเปิดรับได้ทุกวันนะฮะหลังจากพี่ปักลงคลิปตอนเช้าเนี่ยเพิ่งมาสังเกตดูนะฮะว่ากล่องนี้เนี่ยมันเปิดรับได้ทุกวันนะฮะแล้วก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะฮะเมื่อวานได้รับ skin ไปแล้วนะฮะตามรูปปกคลิปปกนี้นั่นเองนะฮะก็พูดได้คำเดียวว่าโชคดีกันไปนะครับกดทีเดียวได้ skin เลยเป็นอะไรที่ฟลุกมากๆหรือว่าจีบจงใจที่จะแจกหรือเปล่าและที่สำคัญนะฮะวันนี้เนี่ยพี่ปัก login ครับ7 วันแล้วนะครับนี่ ตราอัญเชิญ skin limited นะในที่สุดก็ได้รับสกินฟรีอลิเตอร์มาทันทีนะอันนี้คือเอามาเตือนนะเผื่อใครหลายคนเนี่ยลืมกิจกรรมฟรีๆแบบนี้ไปซะได้นะอย่าลืมนะกิจกรรมฟรีๆแบบนี้เนี่ยสำคัญมีคุณค่ามากเลยนะฮะแล้วก็อลิเตอร์เนี่ยคาดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแจกบ่อยหรือเปล่ามันอาจจะมาแจกเป็นช่วงนะฮะเก็บไว้นะฮะไอ้พวกสกินแจกๆเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะไม่มาแจกอีกแล้วก็เป็นไปได้นะ อีกทั้งวันที่ 29 นี่คือวันสุดท้ายสำหรับการทำภารกิจนะฮะรับไอเทมฟรีก็จะมีดังนี้นะฮะอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับสาเหตุที่พี่ปักอยากให้ทำก็คือไอเทมพวกนี้เนี่ยสามารถนำไปขายแลกเป็นเหรียญทองได้นะฮะในเกมเนี่ยเพื่อมาซื้อฮีโร่ใหม่นั่นเองนะฮะ มาที่ข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เข้ากันมาบ้างนะฮะว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะทางเพจ NOX AOV New นะได้ทำการลงไว้ว่าอัปเดต MCTN เนี่ยพี่ปักก็ไม่รู้นะฮะย่อมาจากอะไรเนี่ยก็คือมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดในวันที่ 27 เดือน 5 นะอาจจะยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะเปลี่ยนค้างคาวปีศาจหรือว่ามังกรเล็กในอดีตนะฮะที่เป็นตัวรูปร่างแบบนี้นะไอ้มังกรเล็กเนี่ยให้กลายเป็นนกฮูกกริปนะฮะซึ่งนกฮูกกริปเนี่ยหรือว่าถ้าเราดูในรูปภาพนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรวะคล้ายๆผีเสื้อหรือเปล่าเรียกกันว่า ชั่วคราวอ่ะทุกคนเรียกกันว่าแตะชั่วคราวทหารกับ skin ใหม่อัปเกรดกราฟิกซึ่งพี่ปัก เหมือนดูเมื่อดูภาพนี้เนี่ยมันเหมือนตัวของคริซี่ทุกคนคริซี่ในรูปร่างของตัวปีศาจหรือเปล่าปีกนี่มันของคริซี่ชัดๆเลยซึ่งจากการที่เราอ่านคำแปลเนี่ยเหมือนว่ามันจะมาชั่วคราวนะไอ้มาชั่วคราวเนี่ยคือมันจะมาเฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่ามันมาเฉพาะช่วงเวลาในเกมอย่างเช่นเวลาในเกมปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่วงใช่ไหมฮะก็คือช่วงเช้ากับช่วงกะดึกนะฮะไอปีศาจผีเสื้อตัวนี้ที่พี่ปักขอเรียกผีเสื้อนะฮะมันอาจจะมาช่วงกะดึกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะการอัปเกรดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นนะฮะว่าคลิปเลนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปนะตอนนี้เนี่ยคลิปเลนมีโล่เร็วนะด้านหลังซึ่งไอตัวที่มีโล่น่าจะเป็นตัวที่ยิงระยะไกลหรือเปล่าเห็นปะมันเหมือนมันมีกรอบดูเฮ้ยไม่ใช่กรอบหรือเปล่ามันถือเหรียญทองหรือเปล่าเวลาเราฆ่ามันตายแล้วเราได้เหรียญนะไอที่ขึ้นเอาไว้ซื้อไอเทมน่ะ ไอตัว <laughs> เหรียญอันนี้หรือเปล่าอันนี้พี่ผักก็ไม่แน่ใจนะครับอีกหนึ่งภาพนะฮะจะเป็นการอัปเกรดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือด้านบนเนี่ยน่าจะปัจจุบันนะฮะด้านล่างเนี่ยเป็นการอัปเกรดใหม่ให้ภาพมันดูนิ่มนวลดูสวยเหมือนอดีตนะฮะ เราน่าจะปรับน้ำเนี่ยให้มันเห็นเป็นเงาสะท้อนได้แล้วนะฮะถ้าโทรศัพท์ใครแรงเนี่ยพูดได้คำเดียวว่ามีค้างมีกระตุกกันบ้างเลยทุกคนไม่มีเพียงแค่นี้ฮะอีกภาพหนึ่งก็อัปเดตเหมือนกันนะฮะอีกมุมหนึ่งเราสังเกตที่น้ำเป็นหลักนะทุกคนมันเหมือนว่ามันเหมือนมีเงาสะท้อนขึ้นมา น่าจะทำให้โทรศัพท์ค้างเป็นแถบๆได้นะฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนี่คือตรงกลางนะฮะเราดูดิเมื่อเราดูตรงกลางดีๆมันจะมีสัญลักษณ์ของไอตัวเกม ROV อยู่นะฮะสัญลักษณ์เก่าอ่ะทุกคนดูดิอุ้ยกลางแม่น้ำเลยเหรอทำให้เราคิดว่าน่าจะคอมต้องแรงโทรศัพท์ต้องแรงเลยฮะทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ Garena ROV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์นะฮะว่าเตรียมพบกับ Valor Pass ซีซั่นที่ 34 นะฮะพบกับ 3 สกินใหม่ที่มีการนำมาเปิดจำหน่ายนั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะซีซั่นที่ 34 เนี่ยเปิดจำหน่ายล่วงหน้าแค่วันที่ 27 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคมเท่านั้นนะฮะแล้วมีทั้งหมดเนี่ย 60 เลเวลเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะฮะว่าบัตรทดลองสกินแฮกพับเพเทียไอชาเนี่ยจะได้รับแค่บัตรทดลองนะฮะถ้าเราซื้อก่อนล่วงหน้าเนี่ยก่อนที่มันจะมาจริงนะฮะก็ทดลองไปใช้ก่อนก่อนจะครบเลเวล 60 ได้ถาวรนะฮะนี่ก็จะมีดังนี้นั่นเองนะฮะสรุปนะฮะว่ามีอะไรบ้างก็แต่ละเลเวลเนี่ยก็ขึ้นรูปสรุปไว้หมดแล้วนะครับว่าจะมีการแจกหรือว่ามีการเอาอะไรมาในทดแทนในเลเวลนั้นๆบ้างนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าเลเวลที่ 50 เนี่ยมีสกิน Legend 3 ตัวนะฮะให้เราเลือกไป 1 ตัวเลเวลที่ 30 มีแค่ Heroic นะฮะเลเวล 40 เนี่ยเป็นฮีโร่ฟรีซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเอามาน้อยเนี่ย เอามาของไม่ดีเพราะว่ามันไอ้ Valor Pass มันดีอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะอีกหนึ่งรูปภาพความสำเร็จล่าสุดที่ ROV จัดทำขึ้นมานะฮะก็คือการอัปเกรดใหม่ล่าสุดของสกินนี้ของน้องดัชมิลไอตัว carry อย่างตัวอะไรวะก็จำชื่อไม่ได้ทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยกำลังจะมีร่างใหม่นะฮะซึ่งร่างสีชมพูเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะฮะให้ดูชัดมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นแหละมั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็อย่าลืมไปจัดไปหาไปทำกันได้นะฮะคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรกันพูดเยอะนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะให้ทุกคนเลือกกันมาถึงณเวลานี้นะฮะว่าระหว่างใส่หน้าหมากับไม่ใส่หน้าหมายังไงดีกว่าวันนี้พี่พักขอตัวไปทำงานก่อนนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆหม่อมๆจ้างบๆจื้อ